วันนี้จะทำ mashed potato นะครับผมก่อนอื่นเราก็เอามันฝรั่งนะครับ ปอกเปลือกนะครับ แล้วก็ต้มในน้ำนะครับ ใส่เกลือไปหน่อยนะครับ ผมหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับต้มจนนะครับ ผมต้มจนมันนิ่มนะครับ ผม ต้มไปเลยครับ มาทำน้ำเกรวี่กันนะครับ ผมราดมันบดนะครับ ก็หอมใหญ่ celery แครอทนะครับ ใส่ลงไปผัดเลยครับ อันนี้เป็นแบบ สูตรอีกแบบหนึ่งนะครับไอ้สูตรแบบแรกที่ลงไว้ให้มันใส่ไวน์แดงนะครับ สูตรนี้เดี๋ยวผมทำแบบไม่ใส่แล้วกันเผื่อใครหาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยครับ ผัดไปเลยครับให้มันหอมนะครับผม อีกเตาหนึ่งนะครับผม ใช้ไฟอ่อนๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำมันไปอีกหน่อยนึงครับ โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราเอาแป้งนะครับ ผมสาลีอเนกประสงค์นะครับ ใส่ลงไปคนเลยครับ คนไฟอ่อนๆนะครับ จนแป้งมันเปลี่ยนสีครับ พอผักเริ่มสุกขึ้นมาหน่อยนึงครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับผม ผัดต่อไปครับ นี่วันนี้มือเราวิงทำเป็นสองอันเลยทีละ ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะครับ ผมไอ้ฝั่งเนี้ยให้ไฟอ่อนๆนะครับ ถึงไฟกลางนะครับ ก็คนไปให้มันเปลี่ยนสีนะครับ เพราะใช้ไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวจะไหม้แล้วเดี๋ยวจะขมกันทั้งเกรวี่นะครับผม นี่ครับสีเหมือน เรียกว่าอะไรอะ โกโก้อะประมาณนั้นนะครับ พอแล้วครับแล้วเดี๋ยวพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำผักกันต่อครับ นี่ผมใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ นี่ครับให้ผักมันได้สีแบบ อย่างนี้นะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเกรวี่เราสีจะไม่สวยนะครับนี่ครับมะเขือเทศผมใช้มะเขือเทศกระป๋องนะครับ แต่ถ้าใครมีมะเขือเทศสดเนี่ยใช้มะเขือเทศสดก็ได้ครับ พอดีผมมี spare ไว้ในตู้เย็นครับ ก็ เอามาทำเลยครับผัดเลยครับ มะเขือเทศ บดเข้มข้นนะครับ tomato paste นะครับผมใส่ลงไปครับ พอผัดทุกอย่างละลายนะครับ ผมเติมน้ำสต๊อกครับ สำคัญเหมือนกันนะครับ ควรจะมีครับผม คือวันนี้ผมใช้มะเขือเทศแทนความหวานและความเปรี้ยวของไวน์นะครับ ลิ้นพันกันนะครับผม สีดีมาก เลิศ คนครับนี่เดือดแล้วนะครับ ผมก็ ตุ๋นไปนะครับ ให้ผักมันนิ่มๆนะครับ แล้วก็เราใส่นี่ครับ ใบกระวานนะครับผม แล้วก็ โรสแมรี่ครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ มันแค่จะขาดกลิ่นไปแต่ว่ารสชาติก็ได้เหมือนเดิมครับ ระหว่างที่เราตุ๋นๆไปครับ เราก็ปรุงเลยครับ เกลือครับผม แล้วก็ พริกไทยครับ คือฝรั่งมันไม่มีเครื่องปรุงอะไรเยอะครับ มีประมาณนี้ครับ นี่ครับ มันของเราก็นิ่มมากแล้วนะครับผม นี่ครับ แตกอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราก็เอาลงไปในหม้อแห้งๆอย่างนี้ครับ ตั้งความร้อนนะครับ ไล่น้ำออกแป๊บหนึ่งครับ ไล่น้ำออกจากมันก่อนนะครับผม มันต้มมานานนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เนียนนะครับ เอาเนยไว้ข้างล่างก่อนเลยครับ ให้มันละลายนะครับ หม้อมันยังร้อนอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะบด แบบว่า แมชนี่ลงไปนะครับ ก็ ขูดๆเอาครับ อย่าไปดึงแรงมาก เดี๋ยวมันจะ ขาดนะครับผม รูดด้านข้างเงี้ยครับ หลังจากมันเราลงไปแล้วนะครับผม นี่มันจะเริ่มละเอียดขึ้นนะครับ เราก็จัดการ วิปครีมลงไปเลยครับ ให้เนื้อมันเนียนๆขึ้นนะครับ ค่อยๆเติมไปนะครับ เปิดไฟอุ่นๆแล้วนะครับ นี่ครับ เนียนแล้วนะครับผม แล้วก็เทสก่อนนะครับ เพราะว่ามันฝรั่งเราต้มในน้ำเกลือครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มเกลือลงไปในนี้นะครับ นี่ให้ดูความเนียนครับ นี่ครับ ดูความเนียนนะครับ เนียนมาก เหมือนตูดเด็ก ชิมซะหน่อย อร่อย เอานี่ครับ น้ำที่เราต้มไว้นะครับผม กรองครับผม แล้วเดี๋ยว เราไปผสมกับรูกันครับ เอาที่เรากรองมานะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเติมรูลงไปนะครับผม แล้วก็คนนะครับ ให้มันเหนียวนะครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอให้เดือด มันจะเหนียวขึ้นครับ ล้างเลยครับ ล้างกระทะนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับ ปรุงเพิ่มนะครับผม ใส่เกลือลงไปหน่อยครับ คืออันนี้ไม่ต้องไปใส่ตอนแรกๆเยอะมากนะครับ มาปรุงตอนนี้จะดีกว่า เพราะว่ามันจะรวมทุกอย่างแล้ว แล้วก็คนแล้วก็ชิมนะครับ เกรวี่ผมสีสวยมากครับ เนยครับ ใส่ลงไปนี่นะครับ เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วใส่ แล้วก็อย่าให้มันเดือดนะครับผม เดี๋ยวไขมันมันจะเขาเรียกอะไรแตกมันเหมือนแกงกะทิอะครับ แล้วมันจะไม่สวย คนให้ละลายครับ แล้วก็เดี๋ยวไปราดมันกันเลย นี่เราก็ตัก ราดเลยครับ สวยงามมากครับ mashed potato ของผมนะครับ โชะ เกรวี่สีสวยมาก คือถ้ามีสเต็กนี่ก็ ราดสเต็กได้เลยครับ เป็นน้ำเดียวกันนะครับผม ใคร อยากเปิดร้านนะครับผม เอาสูตรนี้ไปได้นะครับ ชับปุยวิ่งไปวิ่งมานะครับผม นี่ อร่อยแน่นอนครับ ทำจริงกินได้จริงนะครับ mashed potato กับซอสเกรวี่ครับ